อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้ แปลกใจ อะไรกันนี่ หน้าห้องน้องนี้หัวใจปลื้อโช
พอพอพอ
พี่นุ้ยนี่เก่งๆหลายเรื่องนะ
เออหรือว่าเราไปร้องเพลง อย่าร้องเพลงทำไมนี่ลำบาก โอ้ร้องเพลงลำบากลำบาก ทุนเยอะ บวชดีกว่า ไปบวชเถอะ มึงเชื่อจะไม่มีใครบายกว่าพระ พระสบายกว่าคนปกติ สบายยังไงเศรษฐกิจไม่เกี่ยว บาทเดียวอิ่ม เราร้อยนึงก็ไม่อิ่ม แล้วบาทนึงจะอิ่มยังไงมึงกินหมดเหรอบาทนั้น ผมนึกว่าเงินไม่ แต่มึงไม่บวชแล้วกูบวชแล้วเจ้าวาดไล่ออก ทำไม ขี่กูอยู่บิณฑบาตกูขี้เกียจโดนหมาไล่กัดจะตายห่า ขนาดเอาบัตรสุทธิพระให้ดูแล้ว เอาบัตรสุทธิให้ดูแล้วยังไล่กินดู นั่นเออยังยังไล่ยังไล่กูขี้เกียจเดินกูขี่รถ บวชได้สามวันดาวฟีโน่เลยโอ้ แล้วพระขี่รถไม่อาบัติเหรอไม่บาดไปล้อเสมอกันดีเนี่ย เราอย่าไปถนนขรุขระสิ เบื่อตอนนั้นไปบิณฑบาต เกือบจะต่อยโยมอ้าวทำไมอะพี่มันแกล้ง แล้วคนแก่นี่เจ้า คนแก่เออเวลาจะใส่บาตรเอาข้าวมาสักจานจะใส่บาตรให้พระยืนกอดอธิษฐาน ทูลหัวแล้วทูลหัวอีกกูยืนมดคันกัดจะตายแล้ว แกยังอู้ อธิษฐานแล้วสั่นตักมาช้อนหนึ่งเหลือครึ่ง ทำไมอธิษฐานหล่นหมด จริงเหรอเออคนบ้านเรานี่แปลก ทำบุญยี่สิบบาทขอให้ถูกลอตเตอรี่สองใบ ป้า ทำไมมันจะได้ไงทำบุญยี่สิบ ใจถูกลอตเตอรี่สี่ล้านมันจะได้เหรอ จริงเออ อย่างนี้คนสมัยนี้บางคนฉลาด บนซื้อหวยให้ถูกหวยนะหลวงพ่อหนูจะจุดประทัดถวาย ไม่รู้เจ้ามือมันบนว่าไงให้หนูอย่าให้ใครถูกนะวันนี้หนูถวายหัวหมู ถ้ากูเป็นพระมึงคิดดูสิกู เหรอเออกูจะ กูจะฉันหัวหมูหรือจะหนวกหูลูกประทัด เออเป็นความจริงเออ ไปบิณฑบาตวันก่อนที่ไหนที่ภาคใต้ แล้วทำไมทีนี้ก็ถือบาตรไปบิณฑบาตไปบ้านเดียวกลับเลยทำไมก็ไม่มีข้าว ก็ใส่แตงโม แตงโมขวานตั้งลูก ลงวัมเดียว เต็มบาตรเลยลูกเดียวกลับวัดเลยหลวงพี่ กลับวัดเลยเออ เฮีย แล้วทำไงกลับมาถึงก็ฉันแตงโมฉันกับเฮียอะไร ทำไมคลุกไม่ออก ไม่ออกเออมันติดอยู่ในบาตรนั้น แล้วมึงทำยังไง กูพาไปทุบกับโคนมะพร้าว แตกทั้งแตงทั้งบาตร เจ้าวาดมาเห็นจับศึก จับศึกเลยเออไม่รู้เนี่ยจะมาบวชหยุดได้กิ่งไม่รู้ยังไง น่าจะลำบากกู แล้วไม่บวชไม่บวชดีกว่าบวชก็ลำบาก เราไม่ค่อยเก่ง เลอโอ้ ดีใจนี่ท่านเจ้าคุณนี่แกเป็นท่าน พระที่ น่าเคารพนับถือวัดไร่ขิงท่านเจ้าคุณ วัดอารามหลวงที่นี่จริงนี่เวลาท่านสิ้นบุญไปกูขอเหรียญท่านไปแขวน แขวนหลวงพ่อท่านเจ้าคุณวัดนี้แล้วโอ้ยเล่นไพ่ชนะก็หมดทุกด่าน ทำไมท่านแย้ม